สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พามาดูไก่ผัดขิงนะคะ ดูว่ามันขาดอะไรอยู่นะคะ ขาดต้นหอม เห็ดหูหนู แต่อันนี้เราใช้เห็ด นางฟ้าแทนนะคะ ใช้เห็ดนางฟ้าแทน ก็ได้เหมือนกันนะคะ บางครั้งเราก็จะใช้เห็ดตระกูลอื่นๆเข้ามาแทน แต่สีสันเนี่ยจะไม่ได้นะคะ เห็ดนางฟ้าก็ออกมาเป็นสีครีมครีม สีเหมือนกับเนื้อไก่นั่นเองนะคะ ส่วนตัวนี้ อันนี้เรา กินแค่นี้พอนะคะ ส่วนอันนี้มีผักครึ่งกิโลนะคะพี่น้อง อันนี้ก็เก็บเอาไว้นะคะสำหรับ วันถัดไป เพราะว่ามันก็เยอะเกินไป เป็นไปไม่ได้ที่เราจะกินหมดนะคะ <coughs> อันนี้ก็เป็นเมนูของวันนี้นะคะ ไก่ผัดขิง มีขาด ต้นหอม ต้นหอมมีอะไรอีกนะพี่สาว ไม่ได้ใส่ขึ้นช่ายอีกเหรอ เหรอ อ๋อ ขาดอย่างเดียวนะคะ กับเห็ดหูหนู แต่อันนี้ใช้เห็ดนางฟ้าแทนแล้วนะคะ นี่เห็ดนางฟ้าเนาะ จานที่จะกินคือตัวนี้ ก็จะเป็น โอ้ เดี๋ยวจะเอามาโชว์นะคะ ผักส้มที่ดิฉันคั้นเอาไว้ ไข่เค็มเข้ากันไหมเนี่ย ถ้ามันไม่เข้ากันก็เป็นตาเบื่อเลยนะ ค่ะ มากินด้วยกันนะคะทุกคน เยอะมากๆเลยสำหรับน่าจะ2กล่องนะคะ ถ้าทำก็ทำเยอะแบบนี้เลย เพราะว่าทำน้อยๆ มันก็จะใช้เวลาเท่ากันกับทำเยอะๆ ก็ทำไว้ทีเดียวนะคะ ตอนที่โควิดระบาดนี่เราก็จะทำบ่อยมากแล้วเยอะกว่านี้อีกนะคะ แต่ตอนนี้ ไม่มีโควิดแล้ว อันนี้ทำกินตามปกตินะคะ สำหรับเป็นโควิดก็ กินเยอะๆ ก็จะดีที่สุดแล้วนะคะ ขิงมีฤทธิ์ร้อนนั่นเองนะคะ รวมกัน3อย่างเห็ดแล้วก็ขิงแล้วก็ ไก่นะคะ ออกมา ถ้ามีต้นหอมอีกสักนิดหนึ่งก็เป็นยานะคะ เป็นผัก3อย่างนั่นเอง ดูหน้าตาเห็ดนางฟ้ากันนะคะนี่ ขิง นี่หน้าตาเห็ดนางฟ้านะคะ พอกลมกลืนเข้าไปใน ขิงแล้วก็เป็นขิงเลยนะคะ อ๋อมันคล้ายหอมใหญ่นะคะก็มีหอมใหญ่ด้วยนะคะทุกคน หอมใหญ่ก็มีหัวนะคะ ออกมาเป็นยานั่นเองนะคะสำหรับผัดขิงไก่ผัดขิงนะคะ จริงเราต้องมีเมนูอีกเมนูหนึ่งก็คือผัดป่านะคะ ผัดป่าไก่นั่นเอง ที่เรากินช่วงตอน โควิดระบาดแต่ตอนนี้ไม่ต้องละ อันนี้ก็เป็นผักดองนะคะผักดองฝีมือเมย์ทำเองนะคะพี่น้องไม่ได้ซื้อเนาะ ถ้าซื้อมาเราจะไม่ค่อยกินเท่าไหร่เราก็ทำเองนะคะความคุ้นเคยตามเป็นเองของเมย์นะคะเมย์ก็จะได้ผัก ที่แช่มา ไม่ใช่ผักที่ซื้อโดย น้องสาวทำนะคะ มาชิมจานหนึ่ง ตอนเย็นผักดองนะคะ เข้ากันหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะเดี๋ยวเราจะลองกินคู่กันดูนะคะว่าไปกันได้ไหม ส่วนอันนี้ก็เก็บใส่ซุปเปอร์แวร์ นะคะ รสชาติมันดีมากเลยนะคะสำหรับผักดองอันนี้แต่ว่า คนอื่นไม่รู้ชอบกินหรือเปล่าส่วนตัวเมย์ชอบนะคะทำเองเท่านั้นนะ ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามารับชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับ ช่องนี้นะคะพี่น้อง ไม่เกี่ยวอะไรกับการดีไซน์เลยนะคะวันนี้ก็ไปดีไซน์ ส้มผักกับผัดขิงให้มันเข้ากันได้เท่านั้นเองเนาะ